เสียบแล้วนะครับ เราจะเปิดแค่แป๊บเดียวนะ เพราะว่า ใช่ มันไม่ได้มีน้ำอ่ะไฟติดอยู่นะ
เห็น
อาจจะต้องปิด
โอ้โหช้ำเลยมืดตึ๊บเลย
เหรอ เนี่ยไฟตรงเนี้ยแต่ถ้าเปิดก็เห็นใช่ไหมเห็นใช่ปะ โอเคนี่มันมีตัวเปรียบเทียบอยู่ อันนี้ก็คือเปิดนะครับ นี่คือยังไม่ได้เปิด
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการพ่อครัวหัวใจทางช่องพ่อครัวหัวใจและ108shareนะครับ คลิปนี้จะมาแกะกล่องแล้วก็ คงไม่ได้ทดลองใช้งานนะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่มันมีไฟฟ้าอะไรนะ <laughs> ถูกยึด <laughs> แกะให้ดูเฉยๆก็น่าจะใช้ได้อยู่แต่ว่าเอาไปลองก็ได้เดี๋ยวเอาไปลองแล้วก็อินเสิร์ตมาใส่ในคลิปก้อนใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับจะมาแกะกล่อง มันเป็น หม้อสุกี้หม้อชาบูและเตาย่างไฟฟ้านะครับซึ่งเราเคยซื้อมาแล้วก่อนหน้านี้เคยทำคลิปไปแล้วด้วยแต่ว่ารอบนั้นเราซื้อจาก Big C นะครับก็คือ Big C นั่นแหละ <laughs> แล้วมันก็อันใหญ่กว่านี้นะครับส่วนอันนี้ก็คือทรงเดียวกันเลยแต่ว่าเล็กกว่านะครับ แล้วถามว่าทำไมต้องซื้อใหม่อันนั้นเป็นยังไงมันพังแล้วเหรอ ก็จะว่าพังก็พังนะครับแต่ว่าจะว่ายังใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ <laughs> เพราะว่าพี่ชายก็เอาไปใช้อยู่นะ อาการของมันก็คือมันปรับเพิ่มลดอุณหภูมิไม่ได้มันจะแบบอุณหภูมิมันเหมือนจะแม็กซิมัมตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยเราก็เลยเลิกใช้นะครับเพราะว่าถ้าไฟแรงเกินเนี่ยเวลาย่างหมูอ่ะ มันจะไหม้ใช่แล้วมันก็จะน้ำมันกระเด็นนะเราก็เลยไม่ได้ใช้นะ แต่พี่ชายเอาไปใช้ได้เฉยวะ <laughs> อ่ะส่วนอันนี้นะครับเราเปลี่ยนใจสั่งมาจากแอปส้มนะ Shopee พูดไปเลย YouTube เข้าใจกว้างไม่เหมือน TikTok หรอก TikTok นี่ห้ามพูดนะชื่อแอปคู่แข่งเนี่ย รถบิ๊กไบค์ก็เยอะเนาะรวยกันจังเลย อะไรนะอ๋อสั่งมาจากแอปส้มในราคาแค่499บาทนะครับซึ่งที่ Big C ขาย699 <laughs> รวมค่าส่งแล้วก็ยังถูกกว่าที่ Big C นะครับอ่ะหน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะครับ Electric Grill นะ จริงๆอ่ะ มันแค่เป็นกระหลุกเป็นหลุมลงไปเฉยๆนะอีตัวตรงชาบูเนี่ยนะคือถ้าเราไม่กินชาบูอ่ะเราก็เอาเนื้อลงไปย่างในนี้ได้นะเราเพิ่งมา get แบบ mechanic ของมันเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ คือถ้าแบบว่าไม่มีใครชอบชาบูเลยอะไรเงี้ยอยากย่างอ่ะอยากเพิ่มพื้นที่การย่างอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเทน้ำซุปใส่ก็เอาเนื้อเนี่ยลงไปย่างนะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือ แหล่งความร้อนเดียวกันเนาะแล้วก็เคลือบเทฟลอนเดียวกันเหมือนกันอะไรเงี้ยนะเทฟลอนคือตัวที่ ทำให้ไม่ติดกระทะอะไรเงี้ยยี่ห้อ Oxygen นะครับรุ่น อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเนาะ KW-302 นะครับ รายละเอียดที่เหลือเหมือนเดิมเดี๋ยวแปะไว้ให้ใน ลิงก์ นะฮะ แปะไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปโอ้ย Electric Grill นะครับ Power พลังงาน พลังนะกำลังไม่รู้ มาทำใครก็ได้ทำคลิปสอนหน่อยน่าจะมีคนทำสอนแล้วแหละวัตต์เอ่ยโวลต์เอ่ย แอมแปร์นั่นนี่อะไรคือมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงอะไรแต่ละอย่างทำหน้าที่ยังไง <laughs> ไม่รู้นะ power 1,500 วัตต์นะ adjustable temperature ออกเสียงแบบนี้นะ thermostat ก็คือสามารถปรับ ความร้อนได้นะมันจะมีรุ่นที่ถูกกว่านี้ด้วยก็คือแบบเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยอะไรเงี้ย ก็มันก็เป็นอารมณ์เหมือนกับไออีตัวเนี้ย ที่พังไปแล้วของเรานั่นแหละ <laughs> ก็คือปรับความร้อนไม่ได้อะไรเงี้ยนะ วิธีการแก้ปัญหาก็คือถ้ารู้สึกว่ามันร้อนเกินไปก็คือ shutdown ปิดไฟถอดปลั๊กแม่งเลยอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็ easy cleaning นะทำความสะอาดง่ายนะครับglass lid ฝาหม้อเป็นแก้วมั้ง <laughs> เดา เห็นคำว่า glass อันนี้คือการเดาแบบใช้บริบทนะ อ่ะ หมดแล้วข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดู ของข้างในกันเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเสียบปลั๊กเดินไปเสียบปลั๊กมันดื้อๆนี่แหละ <laughs> อยู่ตรงเนี้ยหลังจากที่เสร็จแล้วนะมันก็จะแบบเล็กมากนะอารมณ์กินกันแบบพ่อแม่ลูก3คนอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวเล็กๆนะฮะ แต่ว่า ก็ กระทัดรัดดีนะคือเทียบกับอันนั้นก็คือใหญ่โตมากมันใหญ่เกินไปอะไรเงี้ย อันนี้ซื้อมาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ เราเอาของเก่าอะตัวเก่าที่มัน เสียแล้วอะเหมือนจะเสียแล้วอะ บริจาคให้พี่ชายไปใช่ไหมแล้วเราใช้ยังไงใช่ปะ เราก็เอากระทะไฟฟ้ามาอันหนึ่งแล้วก็ เอาต้องมาประกอบด้วยนะ แล้วก็เอา เตาแก๊สปิกนิก และกระทะทองเหลืองที่เราเคยซื้อมานั่นนะ แล้วก็ทำคลิปรีวิวไปทั้งหมดแล้วนะมาวางคู่กันบนโต๊ะ <laughs> ซึ่งมันก็จะแบบเตรียมยากนะครับแล้วก็แบบ รกอะโต๊ะก็จะแบบรกรุงรังมากอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ตัวนี้มันปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าตัวก่อนนะก็คือมันจะมีถาด เก็บน้ำมันด้วยนะครับมาให้เลยเนาะแต่ถ้าหายก็จบข่าวนะก็กลับไปใช้ถ้วยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำให้มันดีขึ้นนะครับก็คือมันจะมีสกรูอยู่หนึ่งตัว ตรงนี้ อ่ะ หม้อชาบูก็คือเล็กมากแบบว่า เด็กอะ <laughs> เล็กเลยอะ ประมาณนี้ นะฮะแล้วก็อันนี้คือถ้วยรองน้ำมันนะครับ ก็เอามาใส่ตรงข้ามกับ ปลั๊กไฟนะ นี่
ค่ะ
ใช่ก็ใส่เข้าไป
คือจั่งพวกอันเขาอิหยังหม้อหุงข้าวอะ แล้วมันสิมีน้ำออก
ฮะ อ๋ออันนี้เหรอ ก็มันจะมีน้ำมันออกมาไงเวลาเรา ใส่ยังไงก่อน
เดี๋ยว เก็บเขา
ใช่ใช่โอเคดันเข้าไปเลย อ่ะ
ของไผว่าสิ
มัน virgin ไง <laughs> บริสุทธิ์ <laughs> อ่ะนี่ไงรูที่แบบน้ำมันจะไหลลงไปเวลาเรากินหมูอ่ะสามชั้นอร่อยใช่ไหมแต่น้ำมันก็เยอะน้ำมันก็จะไหลลงไปตรงนี้ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ นี่ปัก อ่ะเดี๋ยว แกะให้มันเสร็จตั้งแต่ตรงนี้
ใหญ่แฮงเห็นอยู่บิ๊กซีอันนี้
นั่นแหละ699ยี่ห้อเดียวกันเลยพี่ถ่ายคลิปมาเดี๋ยว insert ให้ดู ถ้าทำมือแบบนี้แปลว่า insert
เชิด
<laughs> จะได้ไม่ต้องไปแบบเสียเวลาฟังถ้าขี้เกียจฟังตัวเองพูดนะ
อินเชิด
ไปลองเสียบปลั๊กกันนะ อ้อแล้วก็ <laughs> ปุ่มปรับความร้อน ก็อย่างที่บอกตอนต้นนะว่าอันเนี้ยเหมือนกับตัวนั้นเลยแค่เล็กลงนะครับก็คือจะมีปุ่มปรับความร้อนแยกกันระหว่างฮอตพอตคือหม้อต้มนะ แล้วก็กริลคือเตาย่างนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละถ้าเกิดว่าไม่อยากจะกินชาบู ไม่อยากจะต้มก็ไม่ต้องใส่น้ำซุปก็เอาชิ้นเนื้อลงไปวางในนี้ได้เพิ่มพื้นที่
ถอดเลย อบก็ได้
ในการ ย่างต่างๆนะครับ เมื่อกี้ลืมดูว่ามันมีแบบมอก.อะไรหรือเปล่าเนาะ วันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะทุกคนถ้าแบบดูอิดโรยดู ทำไมไม่มีพลังเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปนอนก่อนไหมก็อยากจะนอนอยู่แต่ว่างานมันแบบเยอะแยะจังเลยอะ เขาใช้ไฟกันอยู่ไหม
ใช่
แป๊บหนึ่ง เสียบแล้วนะครับเราจะเปิดแค่แป๊บเดียวนะ เพราะว่า
มันจะไหม
ใช่มันไม่ได้มีน้ำอ่ะไฟติดอยู่นะ
เห็น
อาจจะต้องปิด
อยู่ ปิดได้ โอ้โหช้ำเลยมือตึบเลย
เหรอ เนี่ยไฟตรงเนี้ยแต่
ถ้า
ถ้าเปิดก็เห็นใช่ไหมเห็นใช่ปะ
เปิดก็เห็นคือกัน นี่ดิ
โอเคนี่มันมีตัวเปรียบเทียบอยู่อันนี้ก็คือเปิดนะครับนี่คือยังไม่ได้เปิด นะถ้าเปิดโอเค นะ ประมาณนี้
ไม่ค่อยรอด
ใช่ใช่มันก็จะค่อยๆร้อนขึ้น นี่เปิดนี่ปิด นี่ปิดนี่เปิด <laughs> โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเตา
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างและต้มนะครับแบบ
และทอด
2 in 1 นะในชิ้นเดียวราคา 499 บาทแต่ว่ามันเป็น flash sale นะครับ flash sale นะ ก็ต้องไปจอบนะ <laughs> ว่าเขาจะมี flash sale ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เหมือนเดิมนะฮะถ้าชอบร้อนแล้วเนี่ยร้อน อุ้ยร้อนเลยอะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับแล้วก็ ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมรวมทั้งรีวิวแนะนำให้กดเข้าไปดูนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะสแปมหรือว่ากดเข้าไปแล้วต้องซื้อเลยไหมอะไรเงี้ยคือไม่ต้องกลัวนะก็เข้าไปดูเหมือนเราไปเดินดูของตามห้างสรรพสินค้านะไม่มีใครแบบ จับของมายัดใส่มือเราไม่ต้องกลัวนะเข้าไปอ่านรีวิวดู ประวัติดูการแบบ ตอบ การตอบข้อโต้แย้งกับลูกค้าของทางร้านอะไรเงี้ยประมาณนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ